สวัสดีครับผู้ชมทุกท่านวันนี้ยามเช้าพบกันที่วัดเขาย้อยที่เพชรบุรีนะครับ วันนี้ผมมาเที่ยวเพชรบุรี2 วัน 1 คืน วันนี้ไม่ได้พาเที่ยว AYUTTHAYA แต่จะพาไปเที่ยวเพชรบุรีครับวันนี้ผมก็มากันกับเพื่อนรวมผมด้วยกลายเป็น3 คน บริเวณโดยรอบวัดสวยงามมากครับโอ้โหและลิงเยอะมาก หวังว่าจะไม่พกอะไรติดตัวเข้าไปโดยเฉพาะกระเป๋าหรืออะไรติดไม้ติดมือจริงๆวัดตาม ต่างๆของเพชรบุรีนะครับจะมีศิลปะหรือจิตรกรรมฝาผนังต่างๆเป็น แบบฉบับของ AYUTTHAYA แต่วันนี้เราไม่ได้พาไปเที่ยว AYUTTHAYA เราจะพาไปเพชรบุรี แต่วันตอนแรกว่าจะไปหลายวัดแต่ เวลามันจำกัดจริงๆครับ เปลี่ยนจากเที่ยว AYUTTHAYA มาเที่ยวเพชรบุรีกับวัดถ้ำเขาย้อยนะครับ ถ้าพูดถึงจะไปเที่ยววัดอื่นที่ในเมืองเพชรบุรีก็จะพบกับ จิตรกรรมฝาผนังหรือรูปปูนปั้นของแบบสมัย AYUTTHAYA ได้นะครับ จิตรกรรมฝาผนังหรืออะไรต่างๆในสมัย AYUTTHAYA ในจังหวัด AYUTTHAYA มันจะมีแบบว่าการสูญหายตามเวลาแล้วก็ภาวะสงครามอะไรต่างๆถ้าเกิดจะพบได้แบบศิลปะที่สืบทอดกันมาจากสมัย AYUTTHAYA พบได้ที่เพชรบุรีครับแต่ มีวัดอะไรบ้างต้องไป search หาเองนะ อันนี้เราขึ้นมาชั้นแรกแล้วนะครับ สิ่งที่พบเห็นก็จะมีที่เจอก็ ลิงครับ <laughs> ก็เยอะพอสมควรครับถ้าเกิดเข้าไปด้านในจะพบกับ มีพระนอนข้างในนะครับอยู่ในถ้ำ ถือเป็นศิลปะที่สวยงามมากๆตั้งแต่เมื่อเช้ายันตอนนี้ผมก็ยังไม่ได้นอนเลยก็คือเมื่อคืนนี้ มีบอลตอน 5 ทุ่มครึ่งแล้วก็ยิงยาวมาเลยแล้วก็เดินทางจากบ้านตอนตี 4จนเพิ่งจะมาถึงเพชรบุรีก็ตอนนี้แหละครับ แล้วก็ รันอินครับยาวเพื่อท่านผู้ชมทุกคนเลยเนี่ย <laughs> ก็ใส่เสื้อมาก็ผิดหวังเล็กๆน้อยๆครับเสื้อตัวนี้เมื่อคืนก็ สกอร์ 3-2 ครับลิเวอร์พูล ไม่ขอพูดดีกว่าแมนยูก็เหมือนกันผมไม่พูดถึงเหมือนกันนะโอเค เดี๋ยวจะพาเข้าไปชมด้านในต่อเลยนะครับ นี่เราก็เข้ามาไหว้พระในด้านในนะครับ แต่ก่อนเข้ามาต้องถอดรองเท้าอะไรก่อนแล้วก็ ระวังลิงด้วยนะครับ เขามีที่ถอดรองเท้าแบบว่า ให้ใส่โดยเฉพาะแบบว่าการลิงไม่ให้ลิงขโมย แบบลิงเยอะมาก แล้วก็มีคนยิงไล่ลิง <laughs> เยอะมากข้างล่างเนี่ยครับ อันนี้ก็ เป็นคร่าวๆที่เคยเข้ามาเดี๋ยวจะพาชมเรื่อยๆนะครับ เมื่อกี้ที่เขย่าครับ ผมก็ได้มาเบอร์15แต่ไม่ขออ่านให้ฟังนะครับ อันนี้จะพาไปชมด้านในต่อเลยนะครับ เป็นถ้ำที่มีลักษณะที่ค่อนข้างสวยงามมากเลยครับ เป็น ธรรมชาติแบบสวยมากๆ อาจจะมีศิลปะ มีพระที่แบบมีศิลปะอยุธยาผสมบ้าง แต่ก็ ไม่ชัดเจน แต่คือที่มาวันนี้ไม่ได้ให้มาให้ความรู้หรืออะไรมากมายนะครับ จะมา แนะนำสถานที่ท่องเที่ยวเวลาท่านผู้ชมมาเพชรบุรีหรืออะไรอย่างนี้เป็นสถานที่อีกที่หนึ่งที่แบบว่า แนะนำเลยครับว่าสวยงามมาก จริงๆด้านบนต่อจากที่เราเดินนี่มีทางขึ้นได้นะครับ แต่วันนี้เนื่องจาก เขาห้ามขึ้นเพราะด้านบนเปียกแฉะ ข้างนอกเปียกแฉะมากครับ เนื่องจาก น่าจะมีสภาพฝนฟ้าอากาศที่ก่อนหน้าที่เรามาเที่ยวน่าจะมีฝนตกหนักมาก แต่ก็ยังมีทางลงถ้ำของพระเจ้าอู่ทองให้เราลงไปได้นะครับ เดี๋ยวจะพาเดินชมลงไปนะครับ อันนี้คือทางลงที่เราเดินต่อจากข้างล่างลงมานะครับ เดี๋ยวจะพาเที่ยวชมนะครับ สวยงามมากๆครับ นี่เราก็ออกมาข้างนอกแล้วนะครับเดี๋ยวจะพาชมสถานที่รอบนอกโดยรอบอีกสักนิดนึง เป็นวันที่บรรยากาศค่อนข้างสดใสและสวยงามนะครับ แต่ มีสภาพแบบว่า หน้าฝนน่าจะตกหนักเพราะมีน้ำขังเยอะมากเลยข้างในในบางส่วนเราก็ไม่ได้ขึ้นไปถ่ายหรืออะไรนะครับเพราะว่า เขาก็มีป้ายเตือนว่าไม่ให้ขึ้นหรืออะไรเพราะเนื่องจาก เดินและแฉะมากอะไรอย่างนี้นะครับ อาจพื้นลื่นด้วยเพราะมีกระเบื้องอะไรต่างๆนะครับ ตรงบริเวณนี้ก็จะเป็นที่ด้านถัดมาจากที่ ไปเมื่อกี้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นทางขึ้นอีกแถบหนึ่งแล้วผมก็ไม่แน่ใจว่าคืออะไรผมก็เพิ่งจะมาที่นี่เป็นครั้งแรก แล้วก็ไม่ค่อยทราบที่มาของวัดนี้เท่าไหร่หรือถ้ำแห่งนี้เท่าไหร่แต่ทางเดินระหว่างทางก็มีลิงอยู่ไม่ใช่น้อย เมื่อกี้ระหว่างทางขึ้นมาก็มีอุปสรรคนิดหน่อยนะครับเจอลิงขู่ก็ให้ <laughs>
เหม็นมากเลย
อันนี้สุดทางขึ้นที่เราขึ้นมาเมื่อกี้นะครับ จะให้ดูบริเวณโดยรอบนะครับ นี่จะเป็นทางเดินต่อขึ้นไปข้างบนนะครับ จะพา ชม
หิวข้าว
เพื่อนบ่นหิวข้าวซะแล้ว <laughs> ตอนนี้ก็เป็นเวลา 9 นาฬิกาตรงนะครับ เราก็เดินทางกันมาตั้งแต่ตี 4
โอ้ โห สองนะครับ
เพื่อนบอกอย่างสูงนะครับแต่สำหรับผมเพื่อคนดูขอกำลังใจ ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์นะครับ ตอนนี้จริงๆก็ยังมีต่อนะครับแต่ เนื่องจากก็เมื่อกี้เพื่อนวิ่งกันมาก็เหนื่อยพอสมควรครับ <laughs> โอ้เป็นธรรมชาติแล้วเราพร้อมจะลุยกันต่อแล้วครับหลังจากนั่งพักเหนื่อยเมื่อกี้นะครับ พร้อมจะลุยกันต่อนะครับ ตอนนี้ก็ โดนเพื่อนทิ้งดิ่งไปแล้วนะครับเพราะเนื่องจากเพื่อนผมก็ เป็นนักกีฬาอะไรด้วยนะครับจริงๆเมื่อก่อนผมก็วิ่งเหมือนกันนะครับแต่ตอนนี้ เกิดอาการเส้นเอ็นอักเสบ ก็เลยพักวิ่งไป ค่อนข้างนานเป็นปีแล้วครับ โอ้ย <laughs> รู้สึกเหนื่อยเหลือเกิน ตอนนี้เราก็เดินมาถึงที่ที่หนึ่งนะครับ ขึ้นมาค่อนข้างสูงเลย ถ้าเกิดซูมไม่เห็นบ้านคนด้านล่างก็แบบ โอ้สูงมากใช้ได้ครับ
โกจับ
ถ้ำนี้มีชื่อว่าถ้ำ พระศรีอานนะครับมีเขียนไว้แล้วก็ชี้ทางบอกลงไปนะครับ
โกจ่าป่านะโก
เพื่อนบอกโกจ๋าปานาโกนะครับ อันนี้ก็ <laughs> เป็น ละครช่องเจ็ดอีกเรื่องหนึ่งที่สมัยเด็กชอบดู แต่เด็กรุ่นใหม่ไม่รู้จะทราบหรือรู้จักกันไหมครับ นี่เราเข้ามาด้านในอีกที่หนึ่งนะครับของถ้ำคือวัดแห่งนี้ อากาศตอนนี้ค่อนข้างจะเป็นธรรมชาติและลมเย็นมากครับ ถือว่า เหมาะกับการมาเที่ยวและรับชมธรรมชาติและถ่ายรูป โหค่อนข้างสวยงามมากครับ นี่น่าจะเป็นสุดทางของที่นี่แล้วนะครับเพราะว่าไม่มีทางไปแล้ว เพราะผมดูแล้วไม่มีทางที่จะทะลุออกไหนแล้วหรือมีก็ไม่รู้นะ <laughs> ก็ถ้าเกิดมีผมก็จะพาไปดูต่อ ก็ตอนนี้เพื่อนก็แวะถ่ายรูปกันเล่นนะครับ ตอนนี้ก็ พวกเพื่อนและผมก็อยู่ในค่อนข้างที่สภาพที่แคบแบบว่า เหนื่อยพอสมควรครับ ตอนแรกก็กะว่านึกจะไม่มีทางไปแล้วครับก็พอดีเห็นมี ร่องรูร่องช่องโหว่ไปต่อก็อาจจะพาผู้ชมไปต่อนะครับ คลิปอาจจะยาวหน่อยน่าเบื่อหน่อยหรือยังไงก็ขออภัยด้วยนะครับนี่เรามาเที่ยวแบบ นานๆทีจะมาไกลๆนะครับเพราะปกติจะไปเที่ยวแบบอยุธยาค่อนข้างบ่อย อันนี้ก็ มีคนน่าจะมีคนมาเลี้ยงไว้นะครับโอ้โหมานะพยายามมากนักท่องเที่ยว สุดยอดมากครับ นี่คือทางที่เราเดินลงมาแล้วก็จะขึ้นไปนะครับโอ้โหค่อนข้างสวยงามมากครับ ขอเรียกนามว่าแสงปากถ้ำนะครับ
อีกรูปอีกรูปอีกรูปหนึ่งหนึ่ง
โอ้โห
สอง
สวยงามมากๆครับตอนนี้ก็อยู่ในช่วงเวลา 9 โมงจะ 20แล้วนะครับ โอ้โห
เดี๋ยวนะยืนไว้ก่อน
ค่อนข้างสวยงามมากครับ นี่ก็เป็นการท่องเที่ยวในบางส่วนที่เราจะพามาชมในของวันนี้นะครับก็ ชอบไม่ชอบก็ไม่ว่ากันนะครับถ้าเกิดชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ขอบคุณสำหรับการรับชมในคลิปนี้มาแล้วครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ หลังจากที่ไปแก่งกระจานมานะครับ เช้านี้ก็มาต่อกันที่ชะอำนะครับ เป็นทริปที่ควบคู่กันไปเลยครับผม